จบป หก ม สาม แล้วไปเรียนต่อไหนดี
ก็โรงเรียนสันทรายวิทยาคมไง
อยากเก่งภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ไปเรียนที่ไหนดี
ก็โรงเรียนสันทรายวิทยาคมไง
ฉันอยากเรียนวิทย์คณิต เน้นไปทางสุขภาพล่ะ
ก็โรงเรียนสันทรายวิทยาคมไง
ส่วนผมอยากเรียนเกี่ยวกับอาชีพ
ก็โรงเรียนสันทรายวิทยาคมไง
โรงเรียนสันทรายวิทยาคมมีหลักสูตรการเรียนให้เลือกตามความสนใจมากมาย ทั้งในระดับชั้นม.ต้น และระดับชั้นม.ปลาย ในระดับชั้นม.ต้น มีห้องเรียนให้เลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดไม่ว่าจะเป็น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ห้องเรียนภาษาที่พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ และมีภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นให้เลือกเรียนอีกด้วย และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีให้เรียนใหม่ Chinese English Program ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีห้องเรียนสุนทรียศาสตร์ทางศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา ให้เลือกเรียนอีกด้วย ส่วนใครที่ชอบงานอาชีพก็มีห้องเรียนที่ฝึกประสบการณ์ทางด้านงานอาชีพให้เลือกด้วยนะ
แล้วม.ปลายล่ะ มีแผนการเรียนอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ในระดับชั้นม.ปลาย มีแผนการเรียนให้เลือกตั้ง สิบเก้า แผนการเรียน ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิต วิทย์สุขภาพ คณิตอังกฤษ แผนการเรียนภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ไทยสังคม แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ แผนการเรียนศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา อีกทั้งมีแผนการเรียนอาชีพ ทั้งหลักสูตรเก็บเครดิตแบงค์และทวิศึกษา กับวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสารพี รวมทั้งหลักสูตรใหม่ที่เข้ากับยุค ประเทศไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคผู้สูงอายุ คือหลักสูตรงานบริบาลที่ได้จัดทำหลักสูตรร่วมกับโรงเรียนรามบริรักษ์เชียงใหม่อีกด้วย สนใจทราบรายละเอียดของแผนการเรียนและการรับสมัครสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด สาม อีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด สาม หรือเข้ามาติดต่อได้ที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคม ในวันและเวลาราชการได้เลยค่ะ โรงเรียนสันทรายวิทยาคม สร้างสังคมให้มีคุณภาพ
ตอบโจทย์ทางการศึกษา
พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ
มาเรียนด้วยกันที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคม